ตลกกับวีรกรรมของรุ่นพี่อย่างบุ๊คโกะไปแล้ว มาทำความรู้จักกับรุ่นน้องที่กล้าลองอะไรใหม่ๆ กันต่อกับช่วง S Cola School Idol
สวัสดีครับ ชื่อภูนะครับ ชนะพล พานุสนธิ์ครับ ชั้นม.6 ครับ โรงเรียนสารวิทยาครับ สายอังกฤษเทคโนครับ นิสัยส่วนตัวผมเป็นคนกวนๆครับ เป็นหัวโจกของแก๊งครับ งานอดิเรกนะครับ ก็เวลาว่างชอบเล่นกีตาร์ครับ ชอบเล่นเพลงทุ้มอยู่ในใจครับ เวลาเหงาๆก็จะเพลงนี้ครับใช้ได้ดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเตะบอลครับกับเพื่อนๆครับ เวลาระหว่างคาบครับขึ้นเรียนไงครับ จะไม่ขึ้นเรียนกันจะไปเตะบอลกันในศูนย์กีฬาครับ วีรกรรมสุดขั้วในโรงเรียนนี้ก็คือปาระเบิดข้างๆห้องผอ.ครับ ตอนนั้นจะเป็นช่วงเทศกาลลอยกระทงครับ จะมีประทัดขายครับ ยังไม่พักกลางวันก็จุดระเบิดปาข้างๆห้องผอ.ครับ เพราะว่าตรงนั้นมันสงบดีครับกลัวผอ.จะเหงาครับ
กลัวผอจะเหงาครับ
กิจกรรมสุดขั้วนะครับที่อยากทำก่อนจบโรงเรียนนี้ก็คือวิ่งรอบโรงเรียนครับกับเพื่อนๆ แต่ต้องใส่บ็อกเซอร์นะครับ
ต้องใส่บ็อกเซอร์นะครับ
เพราะผมเคยสัญญากันไว้ว่าถ้าเกิดพวกผมเรียนจบเนี่ยจะมาวิ่งรอบโรงเรียนโดยใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวครับ
แก้ผ้าวิ่งรอบสนามขนาดนี้นับถือในความกล้าจริงๆ เจ๋งได้ใจขนาดนี้รถโรงเรียน High School Reunion ขอมอบ gift set จากเอสโคลาไม่ลองก็ไม่ใหม่ให้ไปดื่มเลย